สวัสดีนะครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล พามาชมนะฮะพามาชมอ่า คนหาปลานะฮะคนหาปลาเนาะ คนหาปลาพี่น้องนะฮะ คนหาปลานะฮะอยู่ในลำห้วยเนาะ นี่เพิ่นมาพอได้อยู่พี่น้องกันสั่นนะฮะ พามาชมบรรยากาศเนาะยามเย็นพี่น้องจ๋าพี่พี่จ๋าน้ำมันลงพี่น้องคุณ น้ำมันลงหลายนะฮะ น้ำลงหลายเด้อนี่พี่น้องอืมนี่ คุณน่ะจนเห็นโขดหินพี่น้องจนเห็นโขดนี่นี่นี่แต่กี้มันมีโขดเด้อพี่น้อง นะนี่มองนี่เพิ่นอัน อันนี้เอาทิ้งโอ้ยอย่าว่าข่อยตกลงไปแล้วข่อยเดี๋ยวมาถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง โอ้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  พี่น้องเอ้ย แบบใด แบบใดอีก นะฮะ พามาชมเนาะพี่ๆจ๋านี่พี่น้อง นั่งทากันอยู่พุ่นพี่น้อง เออ นี่เออ นี่พี่น้องเอ้ยโขดหินโขดปูนเขาจะเอาอันนี้มาทิ้งพี่น้อง โอ้ย <laughs> เหยียบไม้นี่แหละเหยียบอันนี้แล้วมันเดือง นะฮะตกใจเบิดพี่น้องนึกว่าจะเข้าสิตกน้ำ ฮะตกน้ำก็เปียก เปียกคักๆพี่น้องเออ นะฮะ พามาเบิ่งพี่น้องโอ้น้ำมันลงเพิ่นปล่อยน้ำลงหลายพี่น้องพี่นะ เขาปล่อยน้ำลงเยอะเลยนะฮะ พี่น้อง เพิ่นปล่อยน้ำลงหลายนะฮะปล่อยน้ำออกนะฮะ เพราะว่าก็กลัวพายุเข้ามาเพราะพายุเข้ามาแล้วเดี๋ยวน้ำฝนมันตกนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ากเสียน น้ำมันก็สิไหลลงมานี่พี่น้องนะเบิ่ง น้ำพี่น้อง นี่นี่เอารถอีหยังคือวิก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 มาทางผลพี่น้อง เฮ้อพุ่นน่ะ อันไผเป็นอีหยัง โอ้ยวีวอรถวีวอวีวอพี่น้องนะฮะรถพยาบาลนะฮะ รถพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ พามาโอ้ยหมุด มุดปีมุด <laughs> มุดมุดคักมุดแน่ เออพุ่นน่ะพี่น้อง เมื่อเช้านี่ก็มีคนมาสีดเบ็ดด้วยพี่น้องนะฮะ ก็มีคนมา ตกเบ็ดเนาะเมื่อเช้าเนาะคนมาตกเบ็ดเยอะอยู่นะฮะเมื่อเช้านี้นะฮะ เนาะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศลำห้วยพี่น้องนี่ นะบรรยากาศลำห้วยเนาะน้ำมันลงพี่ๆดูน้ำมันลงดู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 กันมันเนาะแบบดูดูขั้นมันเนาะ ขั้นน้ำลดลงพี่น้องเออถ้าสีเดียวเห็นนะฮะ เราจะมองเห็นคนนะวิววิววิวพี่น้องไปไปสียางขึ้นทั้งเทิงแล้วพี่น้อง ยางขึ้นทั้งเทิงแล้ว โอ้ย ยางลงมากกับ เป็นทรงอันอันนี้อึ๊บ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ พี่น้องเออ นะฮะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอกบ่ได้ไปถ่ายไกลดอกมาถ่ายอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะนะฮะ เออ ขึ้นรถวีวอวีวอ ยังบ่ได้ไปถ่ายทางพุ่นพี่น้องนะฮะยังบ่ได้ไปพาไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องเออทางพุ่นมันสิมีอั่นเขาเจ้าเฮ็ดอั่น เฮ็ดอั่น ทางย่างพี่น้องทางเดินนะฮะทางเดินฝั่งนู้นเนาะ มันจะเป็นแบบ ไอ้ทำที่กั้นดินสไลด์ไหมพี่น้อง อืม มันสิเป็นทางย่างแบบ สบายพี่น้องเนาะเวลาน้ำมาเอาเสียดินมันก็สิบ่ได้เซาะลงนะฮะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแยงแหน่เด้อพี่น้องยังเป็นช่องน้อยๆอยู่ช่องพรพระ ชาแนล นะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระด้วยเด้อพี่ๆนะคะ นี่เนาะนี่ก็มา มาตรงนี้แหละ โอ้ยอีคิว อาชินจัง ชินจัง อาบอกชินจังคือเป็นแนวนั้น โอ้ได้บ่ โอ้ปลาอีหยัง โอ้ได้ปลาบู เออนั่นอ๋อหล่ออีกแล้วเรา นะฮะ โอ้ มันไปจับป่ามาสั่น ตั้งแต่ไปจับป่าได้ห้าตัวพะนะเออได้สามตัวพะนะพี่น้อง ได้ปลาสามตัวว่าสั่น ปลาบูว่าสั่น นะฮะ เออทั้งผุน
อันนี้เขาเอิ้นว่าลาวสำหรับตกปลาบ่
เออ
บ่มันตกเบ็ดดอกบ่
ฮะ
ลาวตกเบ็ดติ
โอ้ยเว้าเป็นโลด
ลาวสำหรับตกปลา
เออว่างเบ็ดขั้นเบ็ด
<laughs>
ลาวางคันเบ็ดตัวเออนะฮะโอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้พรพระขอจบไปเพียงแค่นี้เนี่ยก่อนเด้อจะได้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระนะพี่น้องนะ โอเคบ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า